บทกลอนสอนลูก พระแท้แท้อยู่ในบ้าน โสรยา joy3978 ฝากกดติดตามให้กำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ จัดอาหารล้วนรสเลิศถวายพระ ต้องสละทั้งวันเวลาและทรัพย์สิน หวังผลบุญช่วยหนุนนำค้ำชูชีวิน พระได้กินของดีๆกันทุกวันเลย พระแท้แท้พ่อแม่เราท่านอยู่ที่บ้าน ข้าวสักจานเคยได้ตักให้ท่านไหม ท่านกินอยู่ได้นอนหลับกันอย่างไร แค่โทรไปวันละเพียงครั้งยังไม่มี รีบเถิดนะ รีบทำบุญกับพ่อแม่ ดีแน่แท้ก่อนท่านตายกลายเป็นผี ผลบุญกตัญญูกตเวที นั้นมากมีมีเหลือล้นพันประการ ต่อให้เราได้ตักบาตรเป็นล้านครั้ง ได้สร้างโบสถ์หลังใหญ่โตมหาศาล ผลบุญได้ไม่เท่าเทียมข้าวหนึ่งจาน ที่พวกท่านป้อนพ่อแม่แค่ครั้งเดียว